รอการเข้ามารับชมอยู่นะครับ ช่วงนี้กำลัง ทำการไลฟ์สดนะครับ ช่อง YouTube ลำซิ่งสาครมนเทียร ชาแนล นะครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะครับ ช่วงนี้ทำการไลฟ์สด เป็นช่วง สามทุ่มกว่าๆเนาะ มาทำการไลฟ์สดมาทักทาย เอฟ ซี มาทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ ในการไลฟ์สด ผ่านช่อง YouTube ลำซิ่งสาครมนเทียร ชาแนล ครับผม เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ รอการเข้ามารับชมอยู่นะครับ ทำการไลฟ์สดที่ช่อง YouTube ลำซิ่งสาครมนเทียร ชาแนล ครับผม รอการเข้ามารับชมอยู่นะครับ ทักทายมาได้นะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ทักทาย มาถามข่าวถามข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะสารทุกข์สุขดิบพี่น้อง มาด้วยความคิดถึง มาด้วยความคิดฮอดพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน เป็นจังไดเนาะพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี นอนหลับไปเนาะพี่น้อง นอนยังเนาะ ถ้ายังไม่นอนก็ มาทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายกันได้นะครับ ผ่านช่อง YouTube ลำซิ่งสาครมนเทียร ชาแนล ครับ ช่วงนี้ทำการไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทำการไลฟ์สดอยู่ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ทำการไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ลำซิ่งสาครมนเทียร ชาแนล พี่น้องทักทายมาได้นะครับ รับชม รับฟังอยู่ที่จังหวัดไหนเอ่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคำชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ทักทายมาได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนเนาะคนทักทายมา ให้คำชม มาทักทาย เอฟ ซี อ่าสักพักก็ พอหายคิดถึง เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ ช่วยกดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่ทักทายเข้ามานะครับ ทักทายคนนอนดึกนะครับ ทักทายเอ่อคนนอนดึกครับ มาทักทายกันได้ครับ ว่ารับชมอยู่ที่จังหวัดไหนครับ รับชมอยู่ที่จังหวัดไหน คนที่ไลฟ์สดนี่คือไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ช่วงนี้จังหวัดอุบลราชธานีก็เริ่มอากาศร้อนแล้ว เป็นวันแรกนะครับ วันนี้ ขอบคุณนะครับที่กดถูกใจนะครับ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ วันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับ เข้ามาดูกันเยอะไหมเนาะวันนี้เนาะมาทักทายกันเยอะไหมเนาะ ขอบคุณนะครับที่ช่วยกดถูกใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อยากรู้จังเลยครับว่า เอฟ ซี รับชมอยู่ที่จังหวัดไหนเอ่ย อยากรู้จังเลยนะครับ ครับผม เข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับ เข้ามาทักทายกันเยอะๆนะครับ ผ่านช่อง YouTube ลำซิ่งสาครมนเทียร ชาแนล ครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม อาจจะเป็นช่อง YouTube ช่องไม่ แฟนคลับ เอฟ ซี ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อย ทักทายคนนอนดึกนะครับ <laughs> ครับผม <coughs> มาทักทาย เอฟ ซี แล้วก็อีกสักพักก็จะ ปิดการไลฟ์สดนะครับ รีบมาทักทายกันนะครับ วันนี้ วันนี้คิดถึง เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่ช่วยกดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจ อยู่ที่จังหวัดไหนครับ อยู่ที่จังหวัดไหนเอ่ย ขอบคุณนะครับที่ช่วยกดติดตามที่ช่วย เอ่อ กดถูกใจเนาะ รู้สึกง่วงนอนแล้ว <laughs> ปกติว่าจะนอนแล้วนะครับนี่ คิดไปคิดมาเออ ลุกขึ้นมามาทักทาย เอฟ ซี ดีกว่า มาด้วยความคิดถึงนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่ได้เข้ามาไลฟ์สดเนาะ มาด้วยความคิดถึงจริงๆจากใจนะครับ พี่น้องเอ่อต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับ ที่มาทำงานอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี หาที่พักรายเดือนไม่ได้นะครับ ขอฝากมนเทียนห้องเช่าแอนรายเดือนด้วยนะครับ บรรยากาศดีที่จอดรถกว้างขวางครับ สะอาดเงียบสงบอยู่แล้วปลอดภัย ใส่ใจบริการ ค่าห้องกระทุกถูกพี่น้อง ค่าห้องถูก ฟรีค่าน้ำเลยพี่น้อง หอพักมนเทียนนี่สปอร์ตสปอร์ตว่าสัตพี่น้อง ฟรี ฟรีน้ำ แล้วก็ฟรีน้ำ แล้วก็เอ่อโปรโมชั่นพิเศษเอ่อฟรีไฟเนาะพี่น้อง ไฟไฟที่ใส่ในพี่น้องสิบหน่วยว่าสันพี่น้อง ใจดีต่อพี่น้อง <laughs> ใจดี ใจดีพี่น้อง น้ำนั่นให้ใส่ฟรี แล้วก็ค่าค่าไฟนั่นให้ใส่สิบหน่วยพุ่นเด้พี่น้อง ออกจากสิบหน่วยนั่นก็คิดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ใจดีตัวพี่น้องว่าซั่นผู้ที่เว้าอยู่นี่ล่ะว่าซั่นหาที่พัก หาที่พักที่เช่าบ่ได้ จังหวัดอุบลราชธานีรูปแบบรายเดือน ฝากมนเทียน มนเทียนห้องเช่าแอนรายเดือนไว้ด้วยนะครับ ซอยริมทุ่งหมู่ห้า บ้านทางสาย ตำบลหนองกินเพลนะครับ ทำการไลฟ์สด หรือว่าคนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีรับชมอยู่ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ รอการทักทายอยู่นะครับ ทักทายมาหน่อยเร็ว อย่าปล่อยให้เหงานะ อย่าปล่อยให้พูดอยู่คนเดียวเด้อว่า มาทักทายครับบ่ฮู้ว่าพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี นี่รับชมอยู่โซนใดเนาะพี่น้องว่าอ่าในการไลฟ์สดของเรานี่ จะไลฟ์สดไปไกลแค่ไหนช่อง YouTube เราเนาะก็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 ไม่รู้เหมือนกันว่ารับชมอยู่จุดไหนนะครับ รับชมอยู่ที่จังหวัดไหน ผ่านไปแล้ว สิบสอง นาทีนะครับในการไลฟ์สด ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ที่ทักทายกันเข้ามา ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ทักทายเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆ รับชมอยู่ที่จังหวัดไหนน้อ รายงานตัวหน่อยครับ รายงานตัวหน่อยนะครับ รับชมอยู่ที่จังหวัดไหน ง่วงนอนแล้วครับผม <laughs> ผมไปนอนก่อนนะครับ อย่าเพิ่งนอนสิ เป็นเพื่อนคุยกันก่อน ห้ามนอน ห้ามนอน เป็นเพื่อนคุยกันก่อน อีกไม่นานอีกสักครู่ก็ปิดการไลฟ์สดแล้วนี่ ห้ามนอนนะ <laughs> ห้ามนอนก่อนกันเด้อ <laughs> เอฟ ซี ก็มีแต่ผู้เป็นตาฮักพี่น้อง มีแต่ผู้เป็นตาฮักเนาะ เพิ่นก็เข้ามารับชม รับชมรับฟัง มีแต่คนน่ารักน่ารัก ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิตน้ำใจเนาะ รักน้อยๆแต่รักนานๆ เสียงปรบมือของท่านคือเสียงสวรรค์ สิ่งสำคัญคือกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเอา เอาไว้วันวันหลังเนาะ ผมจะมาทำการไลฟ์สดใหม่ มาทักทาย เอฟ ซี วันนี้ก็รู้สึกง่วงๆนะครับ วันนี้ก็เป็นง่วงๆอยู่ <laughs> เป็นง่วงๆแต่มาด้วยความคิดถึงเนาะ รัก เอฟ ซี รักแฟนคลับ มาด้วยความคิดถึงนะครับ มา มา มาด้วยใจ มาทำการไลฟ์สดด้วยใจ วันนี้ต้องปิดการไลฟ์สดก่อนนะครับ ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นอนหลับฝันดี ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ